สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Now or Never TH ของเรานะคะ ห่างหายกันไปนาน มาพบกันอีกทีวันนี้ พร้อมกับชื่อคลิปที่ชวนสะดุดหูว่า ช่างแม่งมันเถอะ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งรีบตกใจไปนะคะ พี่ apple คิดว่าในบางจังหวะช่วงชีวิตของคนเรานั้น คงต้องเคยมีอารมณ์ อยากสบถคำพูดแรงๆ แบบนี้ออกมาบ้างเหมือนกันค่ะ พี่ apple เชื่อว่าในชีวิตของคนเราคงต้องเคยผ่านเหตุการณ์เรื่องราวเลวร้ายกันมาบ้างแล้วนะคะ กับบางเรื่องก็อาจจะทำให้เราเกิดความทุกข์อย่างหนักหนาแสนสาหัส แบบยากที่จะปล่อยวางได้จริงๆ เช่น เรื่องการเกิดความสูญเสียทางด้านจิตใจ เสียความรู้สึกกับใครบางคน หรือสูญเสียสิ่งของที่สำคัญบางอย่างในชีวิตไป เป็นต้นค่ะ พี่ apple เองก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่เคยประสบเหตุการณ์เหล่านั้นมาบ้างเหมือนกันค่ะ กับบางเรื่องแม้ว่าจะพยายามหาหนทางแก้ไขจนสุดทางแล้วก็ตาม แต่มันก็ไม่อาจแก้ไขหรือช่วยทำให้อะไรๆดีขึ้นมาได้เลยค่ะ แต่ทุกครั้งที่เกิดปัญหา พี่ apple ก็จะพยายามให้กำลังใจตัวเองนะคะ จะไม่มัวมานั่งท้อแท้ หมดหวัง เสียใจให้เสียเวลา แต่จะรีบลงมือพยายามหาหนทางแก้ไขปัญหานั้นๆ อย่างเต็มที่สุดกำลัง สุดสติปัญญา เพื่อให้ปัญหาเหล่านั้นได้รับการคลี่คลายลงได้อย่างรวดเร็วที่สุด เท่าที่พอจะทำได้ค่ะ สำหรับบางเรื่องก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยนะคะ แต่ก็มีบางเรื่องที่ทำไม่สำเร็จบ้างเหมือนกันค่ะ แต่กับอะไรที่ทำไม่สำเร็จจนเป็นที่พอใจ พี่ apple ก็เลือกที่จะปล่อยวางแทนนะคะ เพราะว่ามันอาจจะอยู่เหนือการควบคุมของเราจริงๆก็ได้ ก็เลยคิดบวกไปเลยดีกว่าค่ะว่า อย่างน้อยมันก็จะกลายเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ให้เรานั้นมีโอกาสได้ทำในสิ่งใหม่ๆ ให้เรานั้นมีโอกาสได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดในเรื่องนั้นๆ เพื่อการพัฒนาที่ดีของเราต่อไปในอนาคต และเรายังได้มีโอกาสเรียนรู้ชีวิตในอีกแง่มุมหนึ่งด้วยนะคะ คำว่าช่างแม่งมันในมุมมองของพี่ apple จึงไม่ได้มีความหมายว่าให้เราทำตัวนิ่งๆ เฉยๆ ดูดาย ปล่อยให้มันเป็นไปตามยถากรรม หรือไม่ต้องรู้สึกรู้สาอะไรเลยทั้งนั้นนะคะ แต่คำว่าช่างแม่งมันคำนี้มีความหมายว่ากับบางเรื่องที่ได้เข้ามาในชีวิตของเรา แล้วทำให้เกิดเป็นปัญหา เป็นอุปสรรคมากมาย แทนที่เราจะเก็บมานั่งคิด วกไปวนมา ท้อแท้ หรือสิ้นหวัง แต่ในทางกลับกันให้เราพยายามหยุดความคิดเหล่านั้นให้ได้ เลิกวิตกกังวลถึงข้อเสียหรือผลกระทบต่างๆที่อาจจะตามมา และให้เรารีบลงมือทำการแก้ไขปัญหานั้นๆ เดี๋ยวนั้นโดยทันทีต่างหากล่ะค่ะ พี่แอปเปิลทราบดีนะคะว่ามีเพื่อนๆหลายคนกำลังประสบปัญหาหนักๆในชีวิตอยู่ในขณะนี้ พี่แอปเปิลจึงอยากให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ และอยากให้เพื่อนๆลองฝึกทำใจมองปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ได้ถั่งโถมเข้ามาในชีวิตให้เป็นบวกว่ามันคือแบบทดสอบที่มีความหมาย ยิ่งมันยิ่งถาโถมเข้ามาในชีวิตของเรามากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งทำให้เรานั้นมีโอกาสได้เรียนรู้ ได้ฝึกพัฒนาตัวเอง ทำให้เรามีความเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ที่สำคัญเพื่อนๆไม่ควรที่จะไปแคร์กับทุกปัญหา แคร์กับทุกคน หรือแคร์ไปหมดทุกเรื่องหรอกนะคะ เพราะมันจะทำให้เรานั้นเสียเวลาในชีวิตค่ะ ดีกว่าให้เลือกแคร์เฉพาะคนที่รักเรา และควรให้ความสนใจกับเรื่องที่มีความสำคัญสำคัญต่อชีวิตของเรามากๆจริงๆ สำหรับเรื่องราวเล็กๆน้อยๆ หยุมหยิมเกินไป ปล่อยได้ก็ให้ปล่อยเลยผ่านไป อย่าไปใส่ใจมันเลยดีกว่าค่ะ ยิ่งในปัจจุบันเราอยู่ในโลกของโซเชียลมีเดียด้วยนะคะ อยู่ไกลก็เหมือนอยู่ใกล้กัน เพราะทำให้ผู้คนมีโอกาสได้ใกล้ชิดกันง่ายมากขึ้น เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส แต่มันก็แอบมีอันตรายแฝงอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ เพราะมันอาจทำให้เรานั้นมีโอกาสตกหลุมพรางทางความคิดของตัวเองได้แบบอย่างง่ายดายทีเดียวเลยล่ะค่ะ เช่น มันอาจทำให้ใครหลายๆคนต้องใช้ชีวิตแบบแคร์ต่อสายตาหรือความคิดของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา คอยแต่จะไปมัวคอยกังวลว่าผู้คนรอบตัวจะรู้สึกหรือคิดนึกกับเราอย่างไร ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว สถานการณ์ในลักษณะนี้นั้น เราไม่ควรต้องไปแคร์หรือใส่ใจมันเลยด้วยซ้ำไปให้เสียเวลาค่ะ แต่ก็เพราะมนุษย์เรานั้นเป็นสัตว์สังคมนะคะ มันจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ทำให้หลายคนอยากจะได้รับความสนใจจากสาธารณชน อยากเป็นผู้ที่ถูกรัก เป็นที่ถูกใจของผู้คนรอบข้าง มากกว่าการถูกเกลียดชัง ด้วยเหตุนี้จึงเป็นเหตุที่ทำให้ใครหลายคนเลือกที่จะแคร์ความรู้สึกของคนอื่น ต้องทำตัวให้เป็นที่ชอบใจของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เพราะกลัวการที่จะสูญเสียพวกเขาไป หากสักวันพวกเขาเกิดไม่ชอบตนเองขึ้นมา พี่แอปเปิลจึงอยากให้เพื่อนๆที่เคยเกิดความรู้สึกเช่นนี้ ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อตรึกตรอง ทบทวน และลองถามใจของตัวเองดูนะคะว่า สิ่งที่เพื่อนๆกำลังไปนั่งแคร์ความรู้สึกของพวกคนเหล่านั้น พวกเขามีส่วนสำคัญในชีวิตของเพื่อนๆมากๆจริงๆหรือไม่ ถ้าคำตอบคือไม่ใช่ ก็อยากให้เพื่อนๆตัดความรู้สึกกังวลกับความรู้สึกของพวกเขาออกไปจากใจได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากมีใครบางคนที่เพื่อนๆกำลังแคร์ความรู้สึกของพวกเขา และพวกเขาก็มีส่วนสำคัญในชีวิตของเพื่อนๆจริงๆ แบบนั้นต่างหากค่ะ ที่เพื่อนๆค่อยไปให้ความใส่ใจต่อความรู้สึกของพวกเขาจะดีกว่า หากเกิดความไม่เข้าใจกัน ก็ค่อยๆหาทางอธิบาย บอกเล่าความรู้สึกที่แท้จริงของเพื่อนๆ ให้พวกเขาได้รับรู้แบบตรงไปตรงมาไปเลย เพื่อหาทางปรับความเข้าใจกันค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อพึงระวังนะคะ คือเราต้องไม่พยายามเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในสายตาของใคร เพราะว่ามันคือกับดักค่ะ และก็อย่าพยายามทำตัวของเราให้เป็นไปตามความชอบ เป็นไปตามใจของใคร หรือพยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นอยากให้เราเป็น เพียงแค่ต้องการให้ตัวเรานั้นดูดีขึ้นมาในสายตาของพวกเขาเท่านั้น แต่สิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรทำนั้นก็คือ การโฟกัสที่ตัวของเราเอง เราต้องรู้จักตัวของเราเองให้มากยิ่งขึ้นว่า อะไรนั่นคือความชอบ ความต้องการที่แท้จริงของเรา เมื่อรู้แล้วก็ให้เราเลือกทำในสิ่งนั้น เพราะมันจะทำให้ตัวเราและคนที่เรารักมีความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนมากกว่าค่ะ เป็นตัวของตัวเราเอง เลือกทำในสิ่งที่เป็นความสุขของเรา โดยที่สิ่งนั้นต้องไม่ไปเบียดเบียนใคร ส่วนคนอื่นจะชื่นชอบในตัวของเราหรือไม่ หรือจะคิดจะรู้สึกกับเราอย่างไร ก็ปล่อยเขาไปค่ะ อย่าได้แคร์ ช่างแม่งมันไปเลยดีกว่าค่ะ
Thank you for watching our channel. Don't forget to like, share and subscribe. See you!